สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธภูตถังซานกับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมตลกมากๆและผมก็ขำมากๆนะครับผมบอกไว้เลยนะครับว่าคลิปนี้เป็นการแบบว่าเราต้องขอตั้งชื่อคอนเทนต์ใหม่หน่อยละกันนะครับผมก็คือแบบสรรหาทำอ่ะเอาง่ายๆเถอะคำขำๆอะครับผมประมาณนั้นนะครับผมเอาแบบ funny ครับผมแบบตลกตลกละกันนะครับผมคลายเครียดกันหน่อยละกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็จะมาโชว์ประสิทธิภาพของตัวละคร หอกทะเลแบบให้แบบมากที่สุดละกันเนาะขอพูดคำนี้ละกันนะครับผม พอทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับผมว่าตัวละครหอกทะเลนะครับผมมัน skill ที่5มันจะเก่งแบบ damage แรงมากๆใน skill ที่5นะครับเพราะว่าถ้าทุกคนได้ดูจากคลิปที่ผมรีวิวไปนะครับผมมันแรงมากๆนะทุกคนนะคือแบบโคตรจะแรงเลยก็ว่าได้นะครับผมเมื่อเพื่อนเราหลบหลีกได้นะครับผมจะทำ damage ใส่เป้าหมายตู้มเดียวเป็นโกโก้คันนะครับผมโอ้โหคือแบบ one turn kill อะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมซึ่งเราดูแล้วเราก็เลยไปหาตัวละครมานะครับผมที่จะทำยังไงให้เป้าหมายฝ่ายตรงข้ามนะครับผม โจมตีเราได้น้อยที่สุดและเราหลบหลีกได้ง่ายที่สุดนะครับผมและเราก็ได้ทีมมาแล้วนะครับผมก็คือ5ตัวละครนี้นั่นเองนะครับผม ประกอบไปด้วยตัวละครไต้มู่ไปนะครับผมแท้งหลักของเรานะครับผมแล้วก็ตัวละครหอกสมุทรนะครับผมตัว damage ที่สุดนั่นเองนะครับและก็ตัวละครอาอินนะครับผมหรือว่าแม่ถังซานนะฮะและก็ตัวละครม้าทะเลนะครับผมม้าน้ำนะครับผมหรือว่าม้ากินน้ำแห่แล้วก็ตัวละครออสการ์นะครับผมหรือว่าเอ้าซื่อขานั่นเองนะครับผม5ตัวละครตัวนี้ละกันเนาะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาบอกนะครับว่าไอ้5ตัวเนี้ยมันเด่นในด้านอะไรกันบ้างนะครับผมถึงกลายมาเป็นทีมแบบนี้กันได้นั่นเองนะฮะ ดีไม่ดีนะครับผมทีมนี้อาจจะเป็น top แบบ meta ใหม่ก็ได้นะทุกคนนะแบบมีคนจีนมาเห็นเฮ้ยเยี่ยมโคตรแปลกเอาไปใช้กันโอ้ top เซิร์ฟจีนติด top อะไรประมาณนั้นเลยหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันนะครับผมไต้มู่ไปไม่มีอะไรมากนะครับผมเป็นแท้งหลักที่เอามายืนแบบยืนรับเท้ารับทนอะไรประมาณนั้นนะครับผมและก็ตัวละครตัวนี้นะครับผมก็แค่มาโชว์ประสิทธิภาพของ skill ที่5ของเขานะครับเอาไว้หลบหลีกนะครับผมตัวละครที่ต้องหลบหลีกก็คือตัวละครที่ป้องกันสูงสุดนะครับก็คือตัวละครแต้มู่ไปของเรานะครับผมเอาไว้ยืนข้างหน้าสุดนะฮะและก็ต้องหลบหลีกนะครับผมจึงทำ damage ได้เองนะครับซึ่งจะไป combo กับตัวละครอาอินนะครับผมก็คือ skill ที่2นะครับถ้าเลือดเพื่อนของเรานะครับผมต่ำที่สุดนะครับผมจะเพิ่มหลบหลีกให้กับเพื่อนเรานะครับผมการโจมตี2ครั้งถัดไปนะครับผมทำให้ตัวละครของไต้มู่ไปนะครับโชว์ประสิทธิภาพได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ทำให้ตัวละครตัวเพื่อนๆเรานะครับเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับผมไม่มีอะไรมากเลยนะครับผมแล้วก็เอามา buff นะครับผมของ skill ที่10ของเขานะครับก็คือเริ่มเกม30วิแรกนะครับผมจะได้ร่างจิมยานยุทธนะครับผมนั่นแหละไม่มีอะไรนะผมก็แค่เอามา buff ให้เราโหดได้ง่ายขึ้นนั่นแหละผมประมาณนั้นเลยละกันเนาะ ต่อไปครับผมก็ตัวละครที่เป็น key หลักของเรานะครับผมก็คือตัวละครพรหมยุทธ์มาน้ำนั่นเองนะครับผมหรือว่ายูเรเซียนั่นเองนะครับผมเป็นตัวละครที่เอาไว้ลดตรงเป้าของเป้าหมายได้นั่นเองนะครับผมทำให้เป้าหมายตีเราวืดนั่นเองนะครับผมไม่มีอะไรเลยนั่นเองนะฮะ ก็ skill ที่1นะครับผมจะลดตรงเป้าของเป้าหมาย 10% นะครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่นะครับผม skill ต่างๆของเขานะครับก็จะเป็นการที่ลดตรงเป้าอยู่แล้วนะครับเกือบทุก skill ของเขาเลยก็ว่าได้นะครับ skill ที่3ก็ลดตรงเป้า skill ที่4ก็ลดอัตราตรงเป้านะครับผม skill ที่5นะครับก็เป็นการเพิ่มหลบหลีกอีกโอ้โหเป็นการที่แหก meta หรือว่าเปิด meta ใหม่นั่นเองนะครับผมโคตรเฟี้ยวเลยก็ว่าได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ตัวละครสุดท้ายนะครับผมออสการ์ของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งต้องมีคนถามแน่นอนนะครับพี่ปั้นทำไมมันคือตัวอะไรเนี่ยเอามาทำอะไร ซึ่งออสการ์นะครับผม skill ที่2เขานะครับผมก็คือออสการ์ผลิตไส้กรอกทำให้รูปร่างเพื่อนในทีมคล่องแคล่วนะครับผมเมื่อการโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับผมหรือว่าการต่อสู้เริ่มขึ้นนะครับผมฝ่ายเราทั้งหมดนะครับผมเพิ่มหลบหลีกอีก 15% นะครับผมเป็นเวลา 15 วินาทีโอ้ผมบอกเลยว่าฝ่ายตรงข้ามโดนทั้งหลบหลีกนะครับผมและก็ลดค่าตรงเป้าอีกโอ้โหผมบอกเลยว่าไม่ต้องเล่นอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมบอกเลยว่าสดชื่นแน่นอนนะครับผมทีมเราจะเลือด 100% หรือเปล่าอันนี้ต้องมาดูกันอีกทีนะครับผมบอกเลยว่ามันแน่ๆนะครับผมสำหรับทีมนี้นะครับผมก็บอกเลยว่าถอดสมองล้วนๆนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดวงแหวนให้ทุกคนดูละกันนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะไล่ไปเลยแบบรวดเร็วนะครับผมขออนุญาตไม่บอกชื่อละกันนะครับผมเพื่อจะได้ไวสำหรับคลิปวิดีโอด้วยละกันนะครับผมบอกได้เลยนะครับผมอาจจะเป็นการที่ มันไม่ใช่เชิงแบบว่าแหก meta หรอกทุกคนมันอาจจะเป็นการเปิด meta ใหม่ก็ได้ใครจะไปรู้ว่า เป็นการแบบหลบหลีกมันๆเลยครับผมแล้วก็โชว์ประสิทธิภาพของหอกทะเลได้นั่นเองนะครับผม
我将永远守护你。
แต่ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับผมตัวละครหอกทะเลนะครับมันจะมี cooldown นะครับผมของ skill ที่5ของเขานะครับก็คือ5วินะครับไม่ใช่แบบว่าถี่แบบรัวๆนะครับแบบว่าหลบหลีกแล้วกูปล่อยหลบหลีกแล้วกูปล่อยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมแค่ทำให้แบบว่ามันติดได้ง่ายขึ้นนะครับผมแบบว่า5วิปั๊บแล้วก็ใช้เลย5วิแล้วก็ใช้เลยอะไรประมาณนั้นนะครับผม แต่ถ้าพูดตรงๆนะครับผมไม่จำเป็นต้องทำทีมแบบผมนะครับก็สามารถทำให้ตัวละคร หอกทะเลนะครับผมแทงได้รัวๆอยู่แล้วนะครับผมเพียงแค่คุณนะครับผมปั้นตัวละครไต้มู่ไปแล้วก็อาอินลงทีมปกติเลยครับผมไม่จำเป็นต้องมาหลบหลีกอะไรของผมเยอะแยะแบบนี้เลยก็เล่นได้ปกติแล้วนะครับผมแต่นี่คือทำคลิปแบบ funny ขำๆนะครับผมแล้วก็แบบว่าเอาแบบ have fun ละกันนะครับผมแบบให้ทุกคนแบบว่า enjoy แบบมีความสุขละกันนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มเล่นกันเลยละกันนะครับผมทีมเราก็จะเป็นแนวนี้แล้วผมดูชื่อไว้ผมว่าทดสอบนะครับผม ขำๆกันเลยละกันนะครับผมซึ่งเราขอมาตีกับที่3แล้วก็ที่4ละกันเหมือนเดิมละกันเนาะเพราะว่าที่2เราไม่มีเพื่อนละกันเนาะคนที่จะมาเจอกับทีมของเราแล้วก็จะมาตีวืดเป็นคนแรกนะครับผมก็ชื่อว่าเอิร์ธงับนะครับผมมาเริ่มเกมกันเลยละกันนะครับผมบอกได้เลยว่าเตรียมตัวรับแรงกระแทกของข้าได้เลยเอิร์ธงับเองต้องมาเจอพลังของข้าแล้วครับผมพลังหลบหลีกของเรานะครับผมมาดูกันครับผมปับหนึ่งรอบตายเป็นโอ้โหด้วยผม เลือดไม่ลดแน่นอนผมบอกตรงๆดูมิดมิดมิดรัวๆผม มิดรัวๆ <laughs> ผมบอกเลยว่าอย่างมิด รัวๆผมรวมถึง damage ที่ทำไปนี่คือแรงมากๆนะครับผมสำหรับหอกทะเลนะครับเนี่ยเห็นปะคือทำ damage ได้ถี่มากๆนะครับผม damage ก็ประมาณ5 ล้าน 9ละกันเนาะก็ถือว่ากระจายไปละกันนะฮะแล้วก็ที่ผมฮาสุดน่าจะเป็นการที่ตีมิดนะครับผมดูแบกรับ damage ไป 1,700 นะครับผมคือน้อยมากๆนะครับ แทบจะไม่โดน damage เลยก็ว่าได้นะครับตัวละครอื่นก็โดน 69,000 นะครับผม 37,000 25,000 นะครับประมาณนี้นะครับผมคือโดนน้อยมากๆนะครับผมฮาจริง ต่อไปครับผมหล่อสายหวานเดี๋ยวเราจะมาให้เจอสายหลบกันหน่อยว่าจะเป็นยังไงจะทน damage แล้วก็จะโดนโจรชั้นโจมตีหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นเลยนะมาเริ่มกันเลยนะกันนะเอิงเอยโจมตีกันไปก่อนนะผมดูมิดดูคำว่ามิดครับผมคำว่ามิด <laughs> ผมขำมากทุกคนดูดิคือมิดรัวๆครับผมทีมของเราครับผมก็มาดิโยม ก็มาดิโยมทีมมิดหรอทีมมิดหรอแต่ทุกคนเราสังเกตดีๆนะครับว่าตัวละครหอกทะเลของเขาของเรานะครับผมแทบจะไม่ได้ skill ที่5เลยผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรคือจะต่างกับคลิปที่แล้วมากๆนะครับที่แบบว่าทำ damage ได้ถี่และแบบแรงมากๆนะครับ ผมกล้าพูดได้เลยนะครับว่า damage อาจจะ drop ไปนิดนึงนะครับผมเอ้ยแต่ damage ก็ไม่ drop นะเว้ยทุกคน damage ก็12ล้านนะครับผมเยอะกว่าคลิปที่แล้วอีกนะฮะแต่หลบหลีก <laughs> แบกรับ damage 0 damage เฮ้ยยืนหน้าสุดมาโดน0 damage ได้ไงเฮ้ยเกม bug ปะเนี่ย เฮ้ยอันนี้ผมตกใจแป๊บนึงอันนี้คือตกใจจริงผมคิดว่าจะโดน damage มันต้องโดนดิอาจจะเอ้ยทุกคนมันเกม bug ป่ะเฮ้ยทุกคนสามารถบอกผมได้นะอันนี้ผมเออจริงอันนี้ผมเออจริงแล้วตอนนี้คือผมอ้องไปแล้วครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็สามารถเอาไปเล่นกันได้แต่ส่วนตัวอย่าหาทำกันเลยละกันนะ อย่าไปเล่นกันเลยเล่นทีปกติดีกว่าครับผมเพราะว่า <laughs> น่าจะไม่จำเป็นต้องมาหลบหลีกหลบเหลิกอะไรขนาดนี้นะครับผมไม่จำเป็นนะครับผมไม่จำเป็นเลยอย่างยิ่งนะทุกคนนะเพราะว่าเล่นปกติจะดีกว่าน่าจะ work ที่สุดนะครับผมเดี๋ยวเรามาเล่นในเนื้อเรื่องกันดีกว่าครับผมว่าจะเป็นยังไงครับผม แต่ส่วนตัวมันน่าจะหลบหลีกไม่ได้หรือเปล่าครับผมมาเริ่มเกมกันเลยละกันนะครับผมน่าจะไม่ได้ช่วยอะไรอยู่แล้วมาดูครับผมทีมหลบหลีกของเราโอ้โห อะไรน่ะ ไปคุยกับรากมะม่วงซะแล้วลูกพ่อดูครับผมดู damage กันก่อนก็ตีมิดอยู่นะทุกคนนะก็ถือว่าไม่แย่นะทุกคนนะก็ถือว่ามีมิดออกมาเยอะอยู่นะครับผมแต่อย่างว่าผมมิดก็มิดไปเถอะแต่ damage ไม่พอนะครับผมเอาพึ่ง damage หอกทะเลอย่างเดียวก็น่าจะไม่ไหวนะทุกคนนะ โอเคคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้เล่นกันขำๆละกันนะครับผมอย่าเอาไปเล่นกันจริงๆละกันเนาะแล้วก็เจอกันใหม่นะครับผมในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมและเจอกันนะผมบ๊ายบายครับ